โอเคครับ สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวรีซิตี้กันด้วยนะครับ ผมต้องขอกล่าวสวีดัสสวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เป็นไงล่ะครับ วันนี้ผมเปิดคลิปวิดีโอแบบ King Soldier นะครับ ต้องบอกเลยครับ โคตรเหนื่อยจริงๆนะครับผม เออ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปรับประทานอาหารเมนูญี่ปุ่นนะครับ ผมซื้อมาจากร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับผม แถมร้านนี้ยังเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับผม ส่วนเมนูนั้นจะเป็นเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปที่เมนูนั้นเลยนะครับผม แทมแทมแทมเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเมนูวันนี้นั่นก็คือเมนูสไตล์ญี่ปุ่นซูชินั่นเองนะครับผมแล้วก็บวกกับแฮมเบอร์เกอร์ชีสเนื้อแน่นๆนั่นเองนะครับผมพร้อมกับเครื่องดื่มที่ทำให้ชื่นใจชื่นใจอย่างเป๊ปซี่นั่นเองนะครับมื้อเย็นวันนี้สำหรับผมแค่นี้ก็เพียงพอนะครับผม <laughs> เป็นไงล่ะครับ ตรงหน้าผมเพื่อนๆเห็นแล้วเป็นไง น่ากินใช่ไหมล่ะ ผมบอกแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปรับประทานกันนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ หยิบแก้วก่อน โอ้โห เสียงซ่ามาก ต้องบอกครับว่าชื่นใจจริงๆสำหรับเมนูวันนี้นะครับง่ายๆนะครับผมไม่ได้ไปสรรหามาจากไหนเลยนั่นก็คือภัตตาคารนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับหรือ จะบอกว่าภัตตาคารที่ใหญ่ที่สุดก็ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเจ้าของที่รวยที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะครับเมนูทั้งหมดนี้ผมหาซื้อได้ที่เซเว่นใกล้บ้านนะครับเนื่องจากยุคโควิดนะครับจะไปสรรหาอะไรไกลๆมันก็คงลำบากนะครับเอาที่ว่าใกล้บ้านและน่ากินที่สุดนั่นก็คือนะครับเมนูเหล่านี้นั่นเองนะครับที่อยู่ตรงหน้าผมนั่นเองนะครับแต่ที่แกะยากที่สุดรู้สึกจะเป็นเจ้าสองอันนี้ครับ เห็นไหมฮะมันจะเป็นซูชิเจ้าสามเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงน่าจะเคยกินนะครับแล้วก็เจ้าซูชิที่เป็นแบบโรลแบบนี้นะครับแกะโคตรยากเลยผมกลัวแกะแล้วมันแตกแล้วมันไม่สวยนึกออกไหมฮะกว่าจะแกะได้แต่ละอันโอ้โหมันโคตรใช้เวลาเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอ้อ เมื่อต้นคลิปนะครับผมได้ลองเปิดคลิปเป็น King Sawyer ไปแล้วนะครับผมชอบดูคลิปวิดีโอของพวกน้องๆเขาเขาทำเป็นครอบครัวนะครับเป็นพี่เป็นน้องทำกันนะครับผมว่ามันสนุกดีอายุแค่ยี่สิบหกเองมี Subscriber อยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสามล้านกว่านะครับแล้วคลิปก็สนุกสนุกดี <laughs> ผมยังชอบดูเลยผมดูเป็นประจำเลยนะครับผมก็เลยนะครับจำวิธีการเปิดคลิปวิดีโอเอามาเปิดในคลิปผมบ้างเอาผมทำเล่นๆแค่นั้นนะครับโอเคอันนี้ก็จะมาเปิดคลิปในสไตล์เวอร์ชันผมนะครับสวัสดีครับผมตั้ม หนึ่งเก้าแปดแปด Channel นะครับกลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วเช่นเคยทุกวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์เวลาดีเที่ยงตรงนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับประทานนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับผมเอาละเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะครับผม ว่าเราจะมาเริ่มกินจากอันไหนดีอ่ะ จริงๆนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมานั่งกินด้วยมันกินไปคุยไปมันก็น่าจะสนุกกว่านี้นะครับแต่ทีนี้ว่าผมนั่งรับประทานคนเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็นั่งคุยกับกล้องแบบนี้นะครับมันก็จะดูเหงาๆไปหน่อยอ่ะ <laughs> เอาไว้โอกาสหน้านะครับถ้ามีคนมารับประทานกับผมนะครับมันก็น่าจะดีกว่านี้นั่นเองนี้เรารับประทานคนเดียวไปก่อนแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอเริ่ม เจ้าซูชิสามเหลี่ยมก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่ ผมขออนุญาตหยิบให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า นี่แกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นไข่กุ้งนะครับผมผมขออนุญาตรับประทานเลย รับประทานเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะกินชิ้นละนิดละหน่อยไม่ต้องห่วงนะครับผมรับประทานจนหมดนะครับเพราะนี่คือมื้อค่ำของผมนั่นเองนะครับเวลาผมรับประทานผมรับประทานจริงและรับประทานจังที่สำคัญกินไม่ให้เหลือนะครับเพราะว่ามันเปลือง <laughs> ชอบจริงๆเลยไอ้คลิปคอนเทนต์กินเนี่ย ทั้งอิ่มท้องทั้งได้คอนเทนต์ด้วยโคตรชอบเลย อืม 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 เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆนะครับดูไส้บริเวณด้านใน ไส้ด้านในนะครับก็จะเป็นไข่กุ้งนะครับแล้วก็เนื้อปลาแซลมอนนะครับผมอืม อืม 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 อร่อยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็หาอะไรมารับประทานไปพร้อมๆกันนะครับอร่อยดีกินเป็นเพื่อนกันนะครับ อืมเดี๋ยวอันนี้ผมขออนุญาตหมดคำเลย อร่อยครับอร่อย แป๊บซี่สักอึก สุดยอดครับเป็นอะไรที่โคตรลงตัวต่อไปนะครับผมขอเป็น ซูชิโรนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ อีผมให้เพื่อนๆดูนะครับผมนี่มือผม ชิ้นก็เป้งๆกันนะครับผมไม่ได้เล็กนะไม่เล็กนะอุ๊ยจับแล้วทำไมมันคุ้นๆมือจัง <laughs> หัวนี่คิดดีไม่ได้เลย อืม อื้อหือ อื้อหือ เต็มปากเต็มคำครับเพื่อนๆดูไส้ข้างใน โฟกัสไหม อืม ไส้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีไข่กุ้งแล้วก็จะมีไอ้เส้นเขียวๆแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวนะครับแบบนี้ สุดยอดฟินมากนานๆจะกินแบบนี้ได้ที อืม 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 ซูชิโรหนึ่งชิ้นนะครับผมกัดสามคำก็จะหมดละ นี่ผมกัดไปคำที่สองแล้วฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นคำที่สามคำสุดท้าย แต่อันนี้ผมไม่ได้ จิ้มเขาเรียกอะไรอะโชยุเลย ผมเรียกถูกไหมโชยุดิ ใช่แหละ อ่ะผมจิ้มไปสักหน่อยแล้วกัน อืม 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 โคตรฟินอะ ดูหน้าผมเองแล้วครับฟินหรือไม่ฟิน สุดยอด สุดยอดครับ เป๊ปซี่เย็นๆนะครับ ให้ลื่นคอแล้วหน่อย ไม่มีอะไร จะดี ไปมากกว่าเวลานี้แล้ว Good time good time good time good time ผมจะขออนุญาตรับประทาน นี่ ซูชินะครับไข่กุ้งนี่ผมให้เพื่อนๆดูเลย แบบนี้นะครับหนึ่งคำครับ จิ้มปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับจิ้มนิดเดียวที่เหลือไปครับไปครับไปครับดูครับ
Why you bully me?
ต่อไปครับคำที่สองครับ นี่ คำที่สองแล้วครับเป็นไงครับ สุดยอดนะครับ ชิมหน่อย อืม อืม สุดยอดครับผม คำที่สามครับ อืม อืม ผมลืมโชว์ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วผมก็ไปจิ้มไอ้นี้ไปแล้วซะด้วยสิ ไม่เป็นไรไม่หกไม่หกให้เพื่อนๆดูก่อนอ่าจะเข้าปากอย่างเดียวเลยโอเคครับ อืม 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 ยอด ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูด เพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่นะครับ เพื่อนๆลองสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับว่าปริมาณเท่านี้ที่ผมกินอยู่ตอนนี้เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นปริมาณปกติหรือว่ามันเป็นปริมาณที่มันมากเกินไปที่เพื่อนๆสามารถที่คนธรรมดาจะกินนะครับ หรือแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วกินแบบนี้มันใครๆก็สามารถกินได้ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับเรามาคุยกันดีกว่า
Why you bully me?
อื ม คำต่อไป ให้เพื่อนๆดูกันครับอืมไง ไง ไงอ่า อืม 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 อืมเดี๋ยวคราวนี้นะครับผมขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม ติดเครื่องแล้ว อืม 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 กินไปทีแรกมันก็อร่อยนะพอกินไปกินไปเรื่อยๆนะครับความเลี่ยนเริ่มมาความแน่นท้องเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตลองกินไอ้เขียวๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะครับไอ้เขียวๆเนี่ย กินแล้วมันก็หวานๆดีฮะ อืม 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 เยอะ สุดยอดครับผม ใกล้ละเหลืออีกสามชิ้น อืม อือหืออือหืออือหือ อืม อืม ต้องบอกนะครับตอนนี้เริ่มแน่น อืมใกล้จะหมดแล้วครับผม อืมใกล้ละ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  ฮะฮะฮะ อืม โคตรอร่อย คำสุดท้ายครับตั้งไว้กลางจานเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเล็มหญ้าเขียวก่อน อืม เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อืม อืม และคำสุดท้ายครับผม ของเจ้าซูชิ สำหรับในวันนี้นั่นเอง อืม อืม ค่อยลื่นคอขึ้นหน่อยครับผม ชื่นใจสุดยอด และสำหรับเจ้าซูชิสำหรับมื้ออาหารมื้อค่ำวันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแงะไปมองทางซ้ายยังเหลือเจ้าเบอร์เกอร์ชีสอีกนะครับผมแต่ผมวันนี้ต้องบอกเลยว่าผมขออนุญาตยอมแพ้ครับไม่ไหวจริงๆแค่กินซูชิที่หมดหน้าตักในจานที่เพื่อนๆเห็นนี่ผมก็จะ <coughs> แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย